ฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ตติยัมปิพุทธัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง
ตติยัมปิธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
ตติยัมปิสังฆัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตังหับวะอามะพันเต
อามะพันเต
ปานาติปาตา
ปานาติปาตา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อาทินนา
อทินนา
ทานา
ทานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อะพรหมะ
อะพรหมะ
จริยา
จริยา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สุรา
สุรา
เมรยะ
เวรยะ
มัชฌะปมา
มัชฌะปมา
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
วิกาละ
วิกาละ
โภชนา
โภชนา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
นัจจะ
นัจจะ
คีตะ
ขีตะ
วาทิตะ
วาทิตะ
วิสุกะ
วิสุกะ
วิสุกะทัสนะ
ทัสนะ
มาลาคันธะ
มาลาคันธะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูสนัฏฐานา
วิภูสนัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อุจจา
อุจจา
สยนะ
สยนะ
มหา
มหา
สยนา
สยนา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุ เอาอันนี้ก็ศีลแปดเนาะ จะตั้งใจรักษานะ
อย่าไปจับกับผู้ชายเด้อวันนี้เด้อใกล้กับผู้ชายก็บ่ได้เด้อวันนี้เด้อ
อันนี้ศีลแปดแล้ว
บัดบัดลาทำจากแล้วฟินิโลกกลับขึ้นมาจังหวัดจิกแล้วจังไปกินข้าวได้เด้อวันนี้ช่วงนี้กินข้าวบ่ได้เด้อ
สิบตอนเนาะมื้อมื้อนี้ก็บ่บ่จักชั่วโมงดอก สามสี่ ชั่วโมงเฮ็ดให้ตั้งใจรักษาเอาให้
แล้วละวันนี้บวชข่าวอันนั้นแล้วละ
เอาบุญไว้ให้แม่ตู้เนาะ
เออมีแต่เตรียมเอาวันนี้ใส่รถไปเด้อวันนี้พวงมาลานี่เตรียมจะรถไปรถที่พาไตคือกันนี่รถไปนี่เอาไปใส่ใส่ไว้จนมาเขาก็ออกไปเด้
จากโมง
เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยนี่
พอดีแล้วเนี่ยเตรียมรถ
เออเตรียมรถนี่นะ
เตรียมเตรียมเครื่องเตรียม
ถอยรถถอยรถเข้ามาไว้ในรถเนี่ยแล้วก็ค้นอันนี้ออกมีรถอยู่บ่ถ้าบ่มีก็ใส่รถครูบานำก็ได้
ไปได้แล้วนะไปได้แล้ว
โอเคเนาะ
ลุกรถ
ลุกกัน
แล้วไม่พานะเตรียมรถ
มีกดเครื่องกดรถ
I have room in my car, but it's gonna
แต่ว่าเวลามานะให้มาพร้อมกันเด้อแม่ขาวเด้อให้มาพร้อมกันเด้อมาจะมาเค้นรถมาเค้นรถเจ้านะ
I would say not now because we're still gonna be here. We're not leaving right
ถัดมาแล้วให้มาพร้อมกันเด้อแม่ขาวเด้อ
โดย
เพราะว่าสิได้มาซิกพร้อมกัน
โดย
ถ้ารถบ่พอก็ใส่รถครูบานำก็ได้
Man, okay, come on, get to work. Put this in your trunk, whose trunk?
เออ
พวงมาลาเนี่ย
คันบ่เบิดใส่หน้าอาจารย์ก็ได้ใส่เรียนอาจารย์
เอารถรถไปกับลูกหลานเอาไปน้ำกันหลายคนก็ได้อยู่หรอกเอาก็โพสต์ไปใช้รถอะไรนี่นี่รถไฟแค่นี้ของตะวันของน้อยมันนี่รถนะรถเจ้าคันไหน
เพิ่นจักเขาจะสิใส่คันใดล่ะ
ใส่คันไหนน้ำลูกหลานบ่ได้ว่าพ่อเขาใส่ไปรถนะ
มันมีเพิ่นใส่อยู่ว่าซั่น
ว่าโพสต์โพสต์ไปรถนะเอาไปเตรียมไปใช้รถ
ไม่ออกข้าวเขาทั้งในในหน่อยน้อยนึงเขาได้
อ่าอันอันนี้ก็นี่ฮะนี่ไปของไปจะไปใช้รถนี่เด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ฝรั่งนี่แต่เราอันเอาอันผ่าไตใส่ในบล็อกนะเออนี่แล้วนี่พุทเดี๋ยว
มัน
เออ
ตอนนี้คือบ่ได้ดอก
เราผ่าไตหัววัดน่ะนะออกต่างหาก
ออกข้างหลังบ้านก็ได้ลูก go go back side ก็ได้ go back side
อย่ายกมาพี่รถยกมาพี่เช็คเอาอย่า
ไปแล้ววัดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือปุ๊บปุ๊บนี่แหละ
อย่า
Yes, close.
Yes, close check in the car.
อันนี้นี่เอาไว้ต่างหากวะ
อันนั้นเอาขึ้นไปต่างหาก
เอาลูกใส่ลูกก็น่าจะไปแล้วสัก
โอเค
Yeah, put in your car. This one too.
ผ่าแล้ว
Okay.
อันนี้เราจะผ่าตั้งผ่า
Yeah.
จะใส่อ่านี่เด้อนี่
I need an address for the funeral home.
ผ่าผ่าใส่จอกเลยบ่น้ำมะพร้าว
เอาผ้าใส่จอกเลยเหรอ
น้ำมะพร้าวเอา
ไปพาคุณบอกหน่อย
เออ
ให้
มันอันคือคือผ้าไปน้ำหรือว่าคุณเจ้าสิผ้าใส่จอกแล้วก็เอาอัน
ดูแล้วจะเอาไป
เอาเทปหักไว้ก็ได้ใส่จอกแล้วก็เทปหักปากมันไว้
ก็น้อยเอาผ้าไปนั่ง
เออผ้า
เพิ่นเอาผ้าไปแล้ว
เออ
บ่ได้ว่าอันนี้เฮาเฮาวัดตัดแต่นี่ได้ใส่จอก
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เอาใส่รถเจ้าบอก
เอาจะเป็นเอา
เอาใส่รถเจ้าไปนะ
เออ
เออมันจะสิง่าย
เออก็ได้
พาเพิ่นเอาเขารถไปแล้วน้อย
เอาเขาลงเอามาผ่าก็ได้คือว่าใส่ทุ่งย่างไว้แล้วก็ไปเทใส่จอก
ก็ได้เพื่อความสะดวกสบายแล้วแต่แบบใดก็ได้
ปรับตามสถานการณ์
อืมเอาหูบเราได้แบบนี้หูบ
หูเราก็ไปอยู่ใส่หูเราตั้งดีๆเด้ๆเอาหูเราไปแม่น้ำนี่
โอ้เด็กน้อยลืม
พี่เจอจูเขาโอเคพี่เจออะไรบ่เอา
ต้นไม่บ่เอาบ่
บ่แล้ว
เอาต้นเอาต้นบ่แม่นว่าต้นก็ไม่ได้เอาไปไว้
บ่แล้วบัดมา
ต้นต้นเอาเฮ็ดไว้มืออื่นพุ่นนะ
อาจารย์เพิ่น
เอาเฮ็ดไว้มืออื่นเรื่องมงคลพุ่นต้นน่ะ
ถ้ามัน
เอางานกันซื่อ
ทำไมทาต้นเอาไปเดี๋ยวสิบริครับนี่
โอ้โหเลยถามคือว่ามีต้นมีคุณนั่ง
มีต้นนั้นมีต้นนั้นเขาเอาเฮ็ดไว้มืออื่นมือเขาที่ทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายต้น
อันอันนี้ที่หันต้องเป็นหัน
เรายังคิดว่าเวลาวางผักเอามา
เออเออไว้
แล้วเอาสแตนตัวนั้นไปตั้งไว้
อืม
ของซื้อแล้วเนี่ยเอาตัวนั้นไปกอใส่คอยกระเจ้าไม่ได้เงินเสือแล้วก็เจ้าเอาดอกไม้ไปวางซื้อแต่ว่าเอาเจ้าไปกอเอามาวางสโตนเจ้าจะถม
มันมันมันเอง
เออแล้วหลังจากนั้นหรือว่าเราเคนก็รูดหลังจากหลังจากแล้วหลังจากแล้ววางผ้าไก่ให้เขาเคนแล้วก็ให้วางหรือว่าวาง
เอาไว้
โอเคไปอ้อมเก่าไป
เก่าแล้วเอาไปแล้วแล้ว
โอเค
George, you put one of these back.
Yeah.
That's fine. That's fine.
อืม ใส่มาได้นะ ตัวนี้ยังบ่ทันเปิดเสื้อนี่
เออ
จะไปใส่
ใส่
โอ้ อันไม่ได้ใช่
นี่
เอาน้ำกัน
อืม
โอเค อืมตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ของของลูกสาว
นี่เราแต่มา
น้ำกันเรื่องคนแฟมิลี่
ของไอ้เจ้า
ชื่อแม่มันเจ้า เจ้าที่เป็นผู้ถวายความมาวัดเออ
สุวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉา